ทำเอาขนลุกขนพองไปตามๆกันค่ะ เมื่อล่าสุดแคนดี้รากแก่นเจ้าแม่สายมู ได้จัดพิธีบวงสรวงกระเป๋าสายมูครั้งที่ 4 ชื่อรุ่นเอาไปรวย โดยมีอาจารย์วินไทยไขนามเลขศาสตร์ดวงดาว เป็นผู้ทำพิธีให้ที่บ้านย่านซอยเมืองเอกจังหวัดปทุมธานี เมื่อช่วงเวลา 9 นาฬิกาของเช้าวันนี้ ท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาเป็นเหมือนดั่งน้ำมนต์มาอำนวยพรให้พิธีราบรื่น สมบูรณ์ตามแบบฉบับสายญาณพญานาคราชในช่วงที่อาจารย์วินไทยกำลังประกอบพิธี ทางทีมงานได้เปิดเพลงไหว้ครูบูชาคุณ ทางด้านแคนดี้รากแก่นก็เริ่มมีอาการสั่นๆที่มือ หลังจากนั้นหลับหูหลับตาร่วงลงไปกองกับพื้น โดยในขณะนั้นนะคะมีดาราสาวสาววรรณสาทองวิเศษคอยประคองอยู่ใกล้ๆแคนดี้เกิดมีอาการลงไปรำเลื้อยท่าทางเหมือนพญานาค พอสิ้นเสียงเพลงทางสาววรรณสาและคนที่ร่วมพิธี ก็ได้ทำการตะโกนเรียกชื่อแคนดี้แคนดี้ให้กลับมา อยู่สักพักแคนดี้ถึงมีสติกลับมาดังเดิม
แจก ดำเนินเรื่องเลย อาร์ตหยุดอาร์ตให้คนอื่นไลฟ์อาร์ตมาจับตรงนี้
ไหน
ใช้ตัวเองก่อนนะเอาตัวเองเป็นหลักเลยนะ ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอธิษฐานบุญใดๆที่เป็นของข้าพเจ้าในโลกสมบัติขอพลังแห่งบุญเหล่านั้นจงพลันสำเร็จแก่ข้าพเจ้าและคณะของข้าพเจ้าในชาตินี้ชาติปัจจุบันขอให้บริสุทธิ์พร้อมกันไปทั่ว ด้วยนามสมบัติคณะสมบัติ กายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ ทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิ กายวาจา จิตตังอหังวันทาองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิทุติยัมปิกายวาจาองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิตันติยัมปิกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานาคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ ให้ถวายพวงมาลัยกับปู่เลยไหว้เสร็จ ระวังระวัง ไอ้จับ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  หมดหมดยุ้ย การบูนหมด มยังพันเตวิสงวิสงรัตนะสายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะพุทธมาอุนะโมพุทธายะ
แคนดี้กลับมา
สาธุกลับมากลับมาเรียกกลับมาเรียกชื่อเรียกชื่อกลับมา
แคนดี้กลับมาแคนดี้กลับมา แคนดี้กลับมาแคนดี้กลับมา
เรียกชื่อกลับมาเรียกชื่อกลับมา
แคนดี้กลับมา
เรียกชื่อกลับมา
มาเพื่อนลุกขึ้นโอเค
กลับมา เรียกชื่อกลับมา
แคนดี้
เรียกชื่อกลับมา
แคนดี้
เขาปล่อยมือแล้วเขากลับมาแล้วถ้าปล่อยมือกลับมาให้เขาปล่อยมือกลับมา
ลืมตาขึ้นแคนดี้ลืมตา ลืมตา
ให้เขานั่งเก้าอี้ก่อน
ลืมตา
ไม่น่าจะไหวแล้วนั่งเก้าอี้หมดแล้วเนี่ย
นั่งไม่ไหวปะ
มา
นั่งเก้าอี้ก่อน
ก่อนที่แคนดี้รากแก่นนะคะ พร้อมกับสาววรรณสาทองวิเศษได้ออกมาเล่าเรื่องราวหลังจากที่เจ้าตัวมีอาการองค์ลงลำเลื้อยเหมือนพญานาค
ช่วยเล่าเหตุการณ์พิธีเมื่อกี้นี้หน่อยครับว่าที่แคนดี้ลงไปมีอาการแบบนั้นมันเกิดอะไรยังไงให้ช่วยกันเล่าอะครับ
จริงๆคงต้องเล่าที่ความรู้สึกของตัวเองก่อนนะคะ การทำพิธีวันนี้คือกระเป๋า คือการบวงสรวงทำพิธี
บวงสรวง
มูกระเป๋าเพื่อให้ลูกๆเนี่ยได้ที่ซื้อกระเป๋าไปลูกค้าที่ซื้อกระเป๋าไปเนี่ยได้พลังจากอาจารย์วินไทยนะคะ
ค่ะ
ก็คือเป็นพลังบวกที่ทำให้ทุกคนดำเนินชีวิตได้ดีขึ้น
อืม
หลายๆคนก็มีโชคมีลาภปฏิบัติดีก็ได้รวยกันไป เราทำอย่างนี้มา3รอบรอบนี้รอบที่4แล้วค่ะ
ค่ะ
ทีนี้
แต่รอบนี้มันมีความพิเศษอะเนาะ
ทุก ใช่ก็คือทุกครั้งเนี่ยอาจารย์ก็จะทำพิธีให้แล้วก็จะมีการทำน้ำมนต์เอ่ยอะไรเอ่ยนะคะแต่ว่ารอบนี้
ทำน้ำมนต์
อาจารย์ก็มีการเปรยขึ้นมานะคะ
ก่อนที่จะทำพิธีนะก่อนที่ทำพิธี
ใช่เพราะอยู่ตรงนั้นในเหตุการณ์ทั้งหมดอาจารย์ก็บอกว่าวันนี้วันพระแล้วก็เป็นวันที่21แล้วอาจารย์ก็พูดขึ้นมาว่า
ใช่
วันนี้ไม่ทำน้ำมนต์นะ
ใช่
อาจารย์พูดสามอย่าง อย่างแรกก่อนนะคะ วันพระ21
และไม่ทำน้ำมนต์
ไม่ทำน้ำมนต์หมายความว่าไงคะอาจารย์
ความหมายคือยังไงครับอาจารย์
คือวันที่เรามูกระเป๋าไป3ครั้งเนี่ย
ค่ะ
มันเป็นวันอาทิตย์อัสดงทั้งหมด
อืม
เอ้ยไม่ใช่วันอาทิตย์อัสดงเขาเรียกว่าวันอะไร
วันทรงกฎพระอาทิตย์ทรงกลด
วันทรงกฎพระอาทิตย์ทรงกฎตลอดเวลาทรงกฎทั้ง3ครั้งเลยโดยที่ไม่ได้
นัดหมาย
แต่วันที่ทรงกฎให้เห็นได้ชัดสุดก็คือวันที่เราบวงสรวงปู่ด้วย
ใช่
ครับ
แล้ววันนี้บังเอิญว่าเป็นวันพระเป็นวันพระแม่ธรณี เป็นวันพระแม่ธรณีแล้วที่สำคัญคือ21หมายถึงพระแม่ธรณีอยู่แล้วเกี่ยวกับชั้นดิน
ค่ะ
แล้วเราทำเรื่องราวเกี่ยวกับนี้เราอยากให้พระพิรุณลงมาเกี่ยวกับเรื่องของค่าธาตุน้ำค่าธาตุน้ำคือค่าธาตุ3ทำให้เกิดเรื่องราวเกี่ยวกับระบบของพระพิรุณก็จะเกิดเรื่องราวเกี่ยวกับทั้งดินทั้งน้ำทั้งลม
ครับ
ทั้งไฟที่น่าบูชา
อ๋อหมายถึงว่าอาจารย์ก็อยากจะได้ครบทั้งหมดดินน้ำลมไฟ่
อาราตี เราอยากได้ทั้งหมดใช เราอยากได้ทั้งหมดพอได้ทั้งหมดมาเสร็จแล้วเราก็ไม่รู้ว่าในสัดส่วนของที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ผมรู้ว่าคุณดี้อ่ะ ไม่ได้คิดไปเองแน่นอนแต่สิ่งที่เข้าเนี่ยคุณดี้ต้องรู้ตัวเองว่าการเก่งในลักษณะของมือเนี่ย
ครับ
คนเก่งอ่ะมันไม่สามารถที่จะอ่อนช้อยได้ขนาดนั้นหรอก
ใช่
คุณลองเก่งกันดูมัน ไม่อ่อนช้อยได้ขนาดนั้นหรอกคุณและสำคัญคือคุณแคนดี้เขารำไม่เป็น
อืมแล้วตอนนั้นแคนดี้เป็นยังไงฮะมี
เขาเต้นเป็นอย่างเดียว
คือจริงๆ
รู้ตัวไหม
คือ ด้วยความที่เคยก็เรียกว่ามีประสบการณ์ก็พอที่จะรู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแคนดี้มีอาการตั้งแต่ตอนที่เริ่มสวดครั้งแรกอะค่ะเริ่มฝนตกลงมาก็เริ่มมีอาการก็พยายามประคองตัวเองไว้จนกระทั่ง
เป่าตอนเป่าหอยสัง
ใช่จนกระทั่งพอขึ้นเพลงบูชาครูก็รู้สึกว่าแบบคือเกินต้านแล้วแหละมีความรู้สึกเหมือนแบบ
คือเห็นแล้วว่าแคนดี้แบบเริ่มสั่นมือที่ถือดอกไม้คือชักเริ่มไม่อยู่แล้วเนาะชักเริ่มไม่อยู่แล้ว
พยายามต้านแล้ว ใช่ค่ะ ก็เลยลองก็เลยปล่อยเพราะเราค่อนข้างมั่นใจผู้อยู่กับอาจารย์ด้วยนะคะพอปล่อยไปปุ๊บก็อย่างที่เห็นเลยก็คือ
คือ การโปรยดอกไม้เนี่ยมันจะเสร็จแล้วไงในพิธีเนี่ยแต่คือยังไม่ยอมเสร็จไงเพราะเราต้องการ
ใช่ใช่
เหมือนเบื้องบนต้องการให้ ลำบวงสรวงในหน้าก่อนเพราะตอนนี้ฝนตกนะตอนนี้เกิดเรื่องน้ำนะตอนนี้เกิดเรื่องภพทั้งสี่นะเกี่ยวกับเรื่องของดินน้ำลมไฟทั้งหมดเกี่ยวข้องกันหมดแล้วนะ
ค่ะ
ปุ้ง
ก็มาเลยแล้วทีนี้ก็คือถามว่าตัวเองรู้สึกไหมในขณะที่ทำน่ะรู้สึกทั้งหมดค่ะรู้ว่าทำอะไรยังไงแต่ไม่รู้ว่าแสดงอะไรออกไปแล้วไม่สามารถควบคุมได้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลแต่เรื่องนี้พูดได้เลยโดยตัวเองสามารถบอกได้ว่า ไม่ได้แซงทำไม่ได้ละครไม่ได้มโนอันนี้แล้วแต่ความเชื่อของคน
คือมันเกี่ยวกับสายยานถ้าเราพูดจริงก็คือเกี่ยวกับสายยานเป็นสายยานนะครับ
อืม
แต่ก็อยู่ดุลพินิจของแต่ละคนอีกที่จะมองเพราะแต่ละคนก็มองใครเชื่อก็ บวกไปใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรข้ามไป
ครับ เราไม่สามารถจะห้ามความคิดคน
ใช่
แต่ทางเนี้ยแต่ทางศาลเนี่ยศาลเหมือนเป็นองครักษ์พิทักษ์ดี้อะค่ะ
ได้
ก็คือพอเขาเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยจะคอยมองแล้วว่าตรงไหนแหลมตรงไหนแบบไปกระแทกได้อะไรอย่างเงี้ยคือกันทั้งหมดเลย
ก็อย่างที่บอกคือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่เรื่องนี้เรารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับเรา
อืม ใช่ใช่ อืม
นะคะแล้วก็คง ก็แล้วแต่ทุกคนแต่ที่แน่ๆคือสิ่งที่ทีนี้ได้ทำลงไปได้สิ่งที่เกิดขึ้นมันมีความสุขค่ะ
แล้วมีอะไรดีเด็ดๆมาฝากบ้างไหม
ใช่ ไอ
โอ
ขอนิดนึงขอนิด้นึงเป็นแนวทางนิดนึง
เดี๋ยวทาแป้งก่อน
ความรวยความรวย
ใช่เรามีความรวยมาฝากด้วยนะคะแล้วจะบอกว่าบ้านเราเนี่ยมันก็เป็นบ้านเลขที่56กันนะคะ
ฮะ
ก็
อะไรนะคะ
เลขที่ 56เลขที่56นะคะก็ลองดูก็แล้ว
ฮะ
เอ้ยวันนี้วันที่ 21ด้วยนี่
กัน นะ วันนี้วันที่21 เนาะเป็นวันดี
อ๋อ
อ๋อเป็นวันดีวันดีวันพระด้วยก็ลองสลับสลับไปมาไปมาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะเผื่อจะ
ด้วย ใช่ ขอให้โชคดีนะคะทุกคนค่ะ
อาจจะมีโชค นะคะขอบพระคุณค่ะ
ต้องบอกเลยว่าแคนดี้รากแก่นกลายเป็นเจ้าแม่สายมูตัวแม่ไปแล้ว และที่สำคัญธุรกิจไลฟ์สดขายกระเป๋าตอนนี้ก็ปังมากๆเลยล่ะค่ะ